สบายดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้สาวคัดกะ อยู่เหินผู้เดียวก็เป็นเงาๆเนาะสาวคัดก็เลยสิหึนไปหานสาวแหล่เนาะ หึนไปซอยเพิ่นเอ็ดแนวอยู่แนวกินให้เพิ่น ให้แนวอยู่แนวกินอยู่ตลาดเนาะตลาดบ้านสาวคัดเดี๋ยวสาวคัดก็สิ หึนไปเนาะเดี๋ยวถ้ามันติดตามชมกันเด้อ เมนูมื้อนี้ก็มีปิ้งปลานำเนาะ ปิ้งปลาไฮนำ เจ๊ไก่เพิ่นกำลังสิเซอร์ไม่ปิ้งเอาไปปิ้งอยู่ จักต่อเอง
จักหน่อยก็ไปปิ้ง
แม่น
จักตอกเองบ่ได้ซื้อหมู่
<laughs> เอาปิ้งยังไม่ได้เอื้อบเนาะมีแต่ซีเซอร์ขนอแล้วก็ปิ้ง
มาดิก็เอิ้นนะ
เจ๊ไก่เพิ่นเอาเสิร์ฟไปปิ้ง
แต่ไม่ปิ้ง
เสิร์ฟไม่ปิ้งก่อนแหละจึงเอาไปเสิร์ฟขนอน้ำลังบ่
ทาขนอ
โอ้
อัน
อันนี้เพิ่นสิเอาไปอั่น
เอาขนอมาทาให้ให้เป็นสีแดงๆทารสดี
ทาแต่รสดีเนาะ แล้วก็เอาไปปิ้งได้เลย นี่ เมนูเจ๊ไก่ สิปิ้งปลา สาวแหล่บ้านนาเพิ่นกำลังสิต่อไผ่เนาะ ต้องมาพันไหมก่อนนะไหมอ้อยไผ่ <laughs> พากันเริ่มต่อไผ่สิปิ้งปลาเนาะ มีมื้อนี้มีเมนูอันต้มอันไข่ลูนำเนาะ เจมอมกำลังล้าง ล้างแล้วก็สิเอาไปต้มเป็นไข่ลูเวียดนามเด้ออันนี้ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้เนาะหลากหลายเมนู แม่นนอนกะเบยนอน เซาคัดมาซอยเซาแหล่อันอันนี้เนาะปานมะเขือไว้ สิเอ็ดเมนูอ้อมมื้ออื่นเนาะเอ็ดเมนูอ้อมให้ อ้อมมาเลยแหละ
ออกลายใส่ใส่
ออมซานออมซานเนาะ ซานที่มันมีรสชาติขมๆที่คล้ายคือกันกับหวายหั้นแหละ พอแต่มันเป็นน้อยๆเนาะลำน้อย ก็สิมาเตรียมมะเขือไว้เนาะ สิเอ็ดเมนูอ้อมมื้ออื่น เสียงรถก็ดังๆเพราะว่า หานอยู่แคมทางเลยเนาะทางขึ้นตลาดของเมืองนองเลย เสียงรถก็สิรบกวนหลายเติบเลยแหละ สคัดอยู่เหินก็เหงาหั้นนะไม่ได้เอ็ดอะไรก็เลยเห็นมาซอยเซาแหล่บ้านนาที่ไปหาอยู่หากินนำกันหั้นแหละ ซอยเพิ่นเอ็ดเครื่องให้ เอ็ดแนวอยู่แนวกินให้ อยู่ทางขึ้นตลาดเมืองนองเลย ก็คือกะสิเสิร์ฟเมนูอ่อมเนาะ ปกติก็ต้องแช่เนาะแช่อันน้ำเกลือมีหือมันดำ แต่ว่าสาวแหล่ว่าเอ็ดแบบนี้เลย ก็คือกะสีดำเลยบาด แช่น้ำเกลือหรือว่าบีบมะนาวเสิร์ฟน่ะมันสิงามเนาะ
และคืออันนี้ไพ่มาเราเลขเลย
ฮะ
ว่าเลขอยู่เต็มเลยก็ตั้ง ไม่มีเอาเลยแค่เอา
เออเขาไม่มาเอาก็ยากเข้ามา เวลาเขามาเอาเองไม่มาเอามาแล้วเขาก็โอนเอา ใช่ได้ทานเป็นซี่ทานนั้นมันเท่าเดียวมันก็หมดแหละ
แม่มันยุบไว้
เฮ้ย ใครมันไม่มีทานเป็นซี่
หากบัญชีสาวซองจะบ่ได้สิถ่ายวิถ่ายเรื่อง
อันนี้เลยเหอะยังไม่เหอะมืดเดินไหว
เป็นอะไร
อย่าลงคลิปหลายๆ อันนี้ผัดอะไร สิมืดเดินแล้ว
ยังไม่ได้คลิปจากอันเพราะว่า
ลงคลิปผัดซองซ้ามือลงเธอหนึ่งค่ะนะ ที่ได้คลิปลง คือว่าเป็บเดียวเป็บเดียวนึงก็มืดเดินแหละไหวอะไรคือว่า
ไวดีเนาะ
เออ อายุซื่อๆคือว่าไหวไหว
ที่จริงเวลาก็สั่งเก่าคือว่าไม่
แม่น
ตรงเท่าไหร่ ตรงเท่าไหร่
มื้อนี้ก็บวกทางเลขอ้อนำเนาะ ก็มีคนวนเวียนมาซื้อเลขนำมาซื้อแนวกินนำเนาะ
ว่างนอน พวกมือนี่มันไม่ได้นอน นอนตะกี้อีกแล้ว เออเออ แม่นางมอมมันนี่กินน้ำมีมืดหด ต้องทำต้องกินต้องมาซื้อน้ำ
แต่บ่ได้บ่วงบ่เบิด
เออล้างเข้าไปมาต้มนี่
เสียงรบกวนถือว่าหลายเลยแหละ มีจักเสียงรถมีจักเสียงเขาเจ้ากบใหม่ เพราะว่า รถกะเทวไปวุ่นวันอยู่เนาะ ติดแคมทางเลยเด้ก่อนหานกันให้แนวอยู่แนวกินกะ เป็นศูนย์กลางของตลาดเมืองนองสะพัดเนาะ คนก็สิเทวไปเทวมาหลาย แล้วแล้ว ข้าวผัดกะสิเอาไปเก็บไว้เนาะไว้เอ็ดเมนูอ้อมมื้ออื่น
นางโอ้ยสวัสดีจน
ไปให้น้ำจอกหนึ่งเลยเนาะ ไปเอาเป๊ปซี่
เอาแล้วก็มี เออเอารถ
เจ๊ชิเลปตก
สกิลการใช้เป๊ปซี่
อะไรใครได้บอกว่า
นี่เนาะคนมาซื้อซอยเจ๊อ้อย เจ๊อ้อยเพิ่นมาอุดหนุนเนาะ
เดี๋ยว ตะขัด
ลูกค้ากำลังเริ่มเฮาหานเนาะมาซื้อแนวอยู่แนวกินแรงทางนี้ก็ปิ้งยังมีแล้วซ้ำทางก็สิเริ่มปิ้งเนาะ
นี่นี่นี่
เมนูปิ้งอันนี้เนาะ ปิ้งหัวเจอไก่ กับมีปิ้งปลานำเนาะ สะพัดมาเป็นไหมคะให้ปิ้งเลยเลยครับ เอาเลยสิเป็นค่ะเลยค่ะเบิ่งค่ะ อันนี้เขามากินข้าวแบบนี้ได้ แค่เลยมันเป็นซีนะ
เองกระทึกกระทึกไล่เลยนี่
สีสัน วันนี้สะพัดมาปิ้งให้ใครดีแล้ว
แม่
มาปิ้งซอยเจ๊ไก่ ปลาคาถา สำคัญสาวผู้ไทยมาปิ้งปลาซอยได้มันนี่ได้ เอาเอา บอเดียวกันกับพญานาค
โอ้เพิ่นมาซื้อนี่
อันไม่ ไม่สี่พัน อันนี้ไม่สองพันอันนี้ก็สอง
ไม่สองพันกีบ
ห้าพัน เยอะไปเลย
ตัวนี้ห้าพัน
หก
ลูกค้าหน่อยมาซื้อหกหรือห้าพันอันนี้
หก
หกพัน
สาม
สามสามสอง
สามพัน
สองพัน
แต่อีต้นนองเนาะจับตัวเลยกับป้า <laughs> แรงโพด เปิดเอาฮอนดอกเลิงนะสองพัน
ฉีกกับเก้าประมาณนี้
อันนี้กระปิ้งยังมีแล้วยังมีซุกเนาะ
มื่อหน้าก็ให้สำคัญอันมาเห็ดมาเมาจาม
เป็นตาอย่าเมา
ให้เด็กๆเด้
แมน
มื่อหน้า
เมาของกินเลยเพอมาแล้วก็เอาเหอะเขาเจ้าฟรีเลย
ก็เมาอันให้เด็กน้อยเด้ นี่เนาะตลาดแถวบ้านสาวคัดกับส่วนหลายก็จะเป็นร้านของคนเวียดของคนจีนเนาะมาตั้งร้านอยู่นี่ก็สิเป็นของคนจีนเลยเนาะสิเป็นประมาณนี้เนาะทางคือตลาดก็เขาเจ้ากำลังปูยางมือเนาะยังเป็นขี้ฝุ่นอยู่ตอนนี้ร้านสาวแหล่ก็อยู่หม้องนี้เลยก็สิเป็นเมนูต้มไข่เนาะยังมีสุกสับอันนี้ก็หาอย่างอื่นไปท่าเนาะลูกค้าก็เริ่มเต็มแล้วสาวแหล่เพิ่นให้เลขนำเนาะคือมาก็มาอุดหนุนได้เด้อเบิ่งลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อซื้อเลขเนาะนี่ก็มาซอยสาวแหล่ส่ำนี้ก่อนเนาะสาวคัดก็สิขึ้นไปหาซื้อข้าวปุ้นแนวอยู่แนวกินไปเหินนั่นน้าบ่าวเนาะตลาดบ้านสาวคัดก็สิมีส่ำนี้เลยเนาะมื้อนี้สาวคัดก็มาซื้อข้าวปุ้นอยู่ร้านนี้ซื้อข้าวปุ้นลงไปกินแลงสองโลเนาะสาวคัดก็ได้ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนลงมาแล้วเนาะซอยเวะสาวแหล่ก็ซอยแป๊บหนึ่งเนาะค่ำแล้วก็ลงมาเหินน้าบ่าวต่อเนาะมีโปรแกรมสิพากันกินเมนูข้าวปุ้นนี่กำลังแต่งอยู่แต่งกินสาวคัดก็ซื้อข้าวปุ้นมาโอสิไปเสิร์ชแหน่
โอ้ยข่อยเมื่อยน้ำมันหาหล่อบ้านนี่นะ
เอาซื้อข้าวปุ้นแล้วคือโลโลเส้นอันนี้อีก
จักย่างบ่ได้อีกเลยซะ
โอ้สิพากันกินเมนูอันน้ำยาขนมจีนเนาะน้ำยาข้าวปุ้น
เมนูเสร็จ
เมนูเส้นอะไรอันนี้ข้าว
ดีน้ำ
นี่สิเป็นน้ำข้าวปุ้นเนาะพากันกินเมนูอันข้าวปุ้นเนาะถ้าฝั่งไทยก็น่าสิเอิ้นอันน้ำยากะทิเนาะบ้านสาวคัดเอิ้นว่าน้ำข้าวปุ้นมาแต่ร้านสาวแหล่ก็เบน้าบ่าวเพิ่นเตรียมแล้วหมดแล้วเนาะสาวคัดก็มีแต่ซื้อข้าวปุ้นลงมาสองโลเพื่อเพิ่นเมนูแลงมื้อนี้ก็สิกินอันนี้เลยเนาะแล้วก็สิเสิร์ฟเป็นข้าวปุ้นจับหนึ่งก็อิ่มแล้วคือโวยวายแท้น้อโอสิ เมนูแลงนี้สาวคัทก็สิ กินข้าวปุ้นนี่ก็แล้วแลงเลยเนาะ เดี๋ยวสาวคัทก็ขอโตไปกินก่อน เมนูมื้อนี้ก็กินข้าวปุ้นเนาะ คลิปนี้สาวคัทก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ ขอโตไปกินก่อนเอาไว้พ้อกัน อี พี หน้าเด้อ